ขณะที่ชาวเทศบาลนครยะลาครับได้มีการร่วมเวทีประชาคมในการที่จะรับฟังช่วยเหลือเยียวยานะครับสำหรับเงินน้ำท่วมครัวเรือนละ เก้าพัน ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติก่อนหน้านี้ครับ บรรยากาศการจัดทำประชาคมการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลนครยะลาที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทางด้านของเทศบาลนครยะลานะครับได้มีการเปิดเวทีให้กับประชาชนได้ร่วมประชาคมประชาคมครับซึ่งก็เต็มไปด้วยนะครับผู้ประสบอุทกภัยในเขตชุมชนต่างๆที่เข้าแถวนะครับมารอคิวลงทะเบียนกันนะครับก่อนที่จะมีการทำประชาคมเพื่อที่จะรอทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับที่ออกมาชี้แจงแล้วก็ทำประชาคมร่วมกันด้วยการยกมือนะครับให้ความเห็นชอบแต่ละชุมชนเพื่อที่จะขอรับการช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ซึ่งการทำประชาคมในครั้งนี้ต้องบอกว่าผ่านไปด้วยดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเทศบาลนครยะลาก็ได้มีการจัดสถานที่สำหรับทำประชาคมในการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีการมติเอาไว้นะครับเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็แบ่งออกเป็น สี่ ศูนย์ด้วยกันนะครับทั้ง สี่ แห่งแห่งแรกก็คือที่ศูนย์เยาวชนนะครับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโรงเรียนเทศบาลสี่และก็โรงเรียนเทศบาลห้าโดยผู้ที่ยื่นจุดไหนนะครับเอกสารเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำประชาคมนะครับได้จุดที่ยื่นเรื่องเอาไว้ยกเว้นที่โรงเรียนเทศบาลหกวัดเมืองยะลาครับให้ไปทำประชาคมที่โรงเรียนเทศบาลเมืองบ้านบ้านสเตงครับแล้วก็ผู้ที่ยื่นนะครับในโรงเรียนเทศบาลสามวัดพุทธภูมิให้ไปทำประชาคมนะครับที่โรงเรียนเทศบาลสี่นะครับธนวิถีทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนสามสิบแปดชุมชน สองหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบหก คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสี่รายครับ